สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับความสมบูรณ์นะคะ ความมั่นคงในตัวเอง การที่ชอบดูแลนะคะ ปฏิบัติหรือว่า ให้แรงบันดาลใจกับคนรอบข้างนะคะ มองโลกในแง่ดีมากขึ้น มองเรื่องของความเป็นจริงนะคะ ไม่เพ้อฝันมากไป การงานนะคะ เกี่ยวกับ การที่มีมุมมอง มีไอเดียใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้ก็สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างราบรื่นคล่องตัว ใช้เวลาไม่มากนักนะคะ ใครที่อยากเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่าคิดโครงการ คิดค้นสินค้านะคะ หรือว่าแผนงานใหม่ๆ เสนอไอเดียต่างๆ สัปดาห์นี้ก็เหมาะนะคะ ที่จะนำเสนอผลงานหรือแนวคิดของคุณได้อย่างเต็มที่ การเงินนะคะ เป็นช่วงที่ดีดึงดูดเรื่องของทรัพย์ เรื่องของโชค หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ใครที่ลงทุนก่อนหน้านี้ก็จะได้ข่าวเรื่องของผลกำไรที่งอกเงย หรือใครที่อยากลงทุนธุรกิจ ลงทุนบางอย่างนะคะ ช่วงนี้ก็ลุยได้เลย เรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับความคิดที่จะต้องปล่อยวางบ้างนะคะ อาจจะมีการคิดเรื่องงานเรื่องเงินเยอะนะคะ ก็ต้องดูแลพักผ่อนจิตใจให้สบาย นอนหลับให้เพียงพอ คนโสดมีโอกาสพบเนื้อคู่นะคะ คุณจะมีออร่าที่น่าหลงไหล หรือมีเสน่ห์ในตัวเองมากขึ้น ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับโชค เรื่องของทรัพย์ เรื่องของเงินร่วมกัน หรือว่ามีข่าวดีเรื่องงานนะคะ ทำให้มีโอกาสได้เก็บออมร่วมกัน รวมทั้งการซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้านนะคะ รวมทั้งการที่มีสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติม และเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านและที่ดินก็โดดเด่นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ